หนูดีมันด้วยจ้า
อ้าวเด็กๆเล่นแบดกันเลยดีกว่าโอ้โหวันนี้อากาศดีมากเลย ตีเลยเฮ้ยเฮ้ยพี่ดีพี่ดี มันมีเหมือนเห็นอะไรแวบๆแวบๆนั่นไงนั่นไงตัวสีเขียวๆเฮ้ย
มันคือโมโกลา
เฮ้ย นั่นมันคืออะไรอะน้องนาย
เอเลี่ยนหรือเปล่า
อะไรนะ
เอเลี่ยน
เฮ้ยจริงๆด้วย
เอเลี่ยนโกลา
พี่ดีนั่นมันเอเลี่ยนถ้าเราอยากรู้อะเราเดินไปสำรวจดูดีไหม
ดีครับ
อ่ะปะปะเราไปดูดีกว่า
อันนี้อาวุธ
ว่า ตัวนี้มันคืออะไรที่หลบอยู่ในเหตุนี้
เราไม่ต้องกลัวนะเพราะว่าเรามีอาวุธ
เฮ้ยไปทำอย่างนั้นไม่ได้หรอกพี่ดีพี่ดีน้องนายค่อยๆย่องนะค่อยๆย่อง ค่อยๆย่อง เฮ้ยเจอไหม
ไม่เจอเลยอ่ะ
เอ้า ไปไหนแล้ววะ หรือว่าเราจะตาฝาดไปพี่ดี ปะถ้างั้นกลับไปเล่นแบดต่อดีกว่า
ข้างหลังตรงนั้น
นั่นมัน เอเลี่ยนนี่นาเฮ้ย ทำไมโผล่ขึ้นโผล่ลงแบบนี้อ่ะเฮ้ยน้องนายน้องนายระวังนะลูกดูสิเขายกมือ เขายกมือขึ้นด้วยอ่ะ
นี่เขาน่ารักมากเลย
เอ้ยตีลังกาด้วยอ่ะทุกคน โอ้ยนี่ไม่ธรรมดาแล้วนะดูสิเอาอย่างนี้เรารีบไปจับดูดีกว่าว่ามันใช่เอเลี่ยนจริงไหมพี่ดีไป รีบไปจับดูดีกว่า ค่อยๆย่องนะเด็กๆเมื่อกี้อ่ะเราไปหาที่เห็ดสีแดงอ่ะไม่เจอแล้วก็มาโผล่อยู่ตรงน้ำพุ เราต้องเบากว่านี้เมื่อกี้เราอาจจะเสียงดังเกินไปอ่ะพี่ดี ไปหาดูซิน้องนาย นี่น้ำพุอยู่นี่น้องนายนี่ถึงแล้วถึงแล้วเอ้า อยู่ตรงไหนอ่ะ เอ้า ทุกคน นี่เราก็เดินดูรอบๆแล้วนะเนี่ย
ไม่เห็นเลยหมามี
ใช่แล้วไม่เห็นเลย
อืม
เอ้าหรือว่าเราจะตาฝาดอีกแล้วว่าเด็กๆเหมือนมันมีได้ยินเสียง
สิ
เสียงมันอยู่แถวๆนี้ ถ้างั้นน่ะเราเดินไปดูแถวๆนั้นดูดีไหม
ดี
ไปพี่ดีค่อยๆย่องนะค่อยๆย่อง แถวนี้เจออะไรประหลาดประหลาดทั้งนั้นเลยอ่ะทุกคน
เฮ้ยหมามีนั่นไงโชว์ตูดใหญ่เลย
อะไรโชว์ตูด
ไม่รู้มันกันอ้ายมันตกลงมาแล้ว
เฮ้ย ไหนอะ เฮ้ย ทุกคน ดูสิ หายไปอีกแล้วอ่ะ
ถ้างั้นเราเดินไปดูไหมหมามี
เฮ้ย เอาไปดูจริงเหรอถ้ามันหายได้แบบนี้มันมันจะเป็นตัวอะไรอ่ะนอกจาก
มามีเราต้องพรางตัว
เราต้องอะไรนะ
พรางตัว
ยังไงพี่ดี อ่ะพรางตัวไปเลยพี่ดี อ๋อเราต้องใช้ตะข่ายพรางตัวไปแบบนี้
เราต้องพราง
น้องไนล์ระวังนะน้องไนล์ เฮ้ย เอ้า นั่นมัน เอ๊ะ นั่นมันคุ้นๆเหมือนจะเป็น
ขุน
ใช่หรือเปล่า เฮ้ยพี่ดี
เฮ้ย
เฮ้ย เอ้ยนี่มัน นั่นมันเจ้าตุ๊กตาบูรพาหรือเปล่า
พรางตัว
เฮ้ยแต่ว่ามันแปลกๆนะเพราะมันหายตัวได้
เดี๋ยวจะไปชูเท้ามาด้วย
เฮ้ย
มันคือเท้า
นี่มันมือเขาหรือเปล่า
มันคือเท้า
เท้าเหรอพี่ดี
ใช่ไหม ถ้าเท้าแบบนี้มันต้องเป็นบูรพาแน่นอนเท้ามัน
เฮ้ย
ถ้าบูรพาเหมือนคล้ายมันเหมือนคล้ายๆไก่
เฮ้ยน้องไนล์หมอมีว่าไม่ได้การแล้วแหละหนีดีกว่า
ไม่มีทางเลือกแล้วอ่ะไปแล้ว
ใช่แล้วไปหนีดีกว่าอุ้ยน่ากลัวมากเลยอ่ะทุกคนดูสิ บรรยากาศก็เริ่มมืดแล้วอะพี่ดี เอายังไงดีเราแถวนี้อะมีตัวแปลกๆซ่อนอยู่เต็มไปหมดเลย พี่ดีได้ยินเสียงเหมือนใครหัวเราะที่แถวนี้อะ เฮ้ยนี่มัน เอ้ยใครเนี่ย โอ้โห ขุนเขา ขุนเขามาจับเจ้าบูรพาแสดงว่าที่เรา งงว่าตัวบูรพาเดินไปตรงนั้นตรงนี้ได้สรุปแล้วเป็นน้องขุนเขาถือเจ้าบูรพามานี่เองพี่ดีโอ้โห เราก็งงไปหมดนึกว่าเจ้าบูรพาหายตัวได้ไปคลิปนี้เราขอตัวลาไปแล้วนะใช่ไหมพี่ดี ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม
ไลค์เป็นกำลังใจครับ
ช่องหนูดีทีวีด้วยนะคะคลิปนี้ไปแล้วนะบ๊ายบาย
บ๊ายบายเพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe ที่หมายนะคะ
ไปเลย